ครับ
ลงทุนน้อยแต่ได้ตังค์มากเอาป่ะ
แต่ได้ตังค์มาก
ก็เราใช่เราเห็นเองหนึ่งที่เราประทับใจอ่ะมันไม่ต้องเสียเวลาเยอะสองสุขภาพเราดีสามผลผลิตเราได้เงินมากเราลงทุนน้อยแล้วเราได้เงินเยอะ แม่พี่คนแรกที่ว่าพี่ลูกหาอะไรตั้งหนาแกกาไปมอกูหลากสายพ่นยาแกกะ
เออ
ตอนแรกเขาฉีดตีสี่ตีห้าเขามาแล้ว
โอ้
ฉีดเคมีของเขาเนี่ยเวลาเขาพ่นเขาเอาตัวนู่นตัวนี้มาผสมกัน
ผสมกัน
เวลาเขาผสมจะพ่นทิ้งอ่ะมันก็สามตัวสี่ตัว หกเดือนพี่จากยายาแบบเนี้ย
ครับ
พี่สามารถทำขึ้นมาให้มันเป็นสวนได้เราไปซื้อหนุนซื้อนี่ซื้อนั่นหลายหลายหมื่น
หลายอย่าง
มันก็ลงทุนแค่หลัก
ปลูกอะไรบ้างครับ
มะพร้าวลองกองมังคุดทุเรียนมะยงชิดมีทุกอย่างนะ
ลองกอง กล้วย
หลาก
หัวชะนง
เยอะ
หลายมาก
ชะเนียงลูกยงลูกยองลักๆก็มันก็จะเป็นทุเรียนก็มังคุด
อืม
อ๋อ
ลองกองอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มะยงชิด
อืม
มารู้จักเพียวได้ยังไงครับ
เมื่อก่อนน่ะเราทำงานเป็นลูกน้องเขามีเงินเดือนที่บ้านเราอ่ะเป็นชาวสวนแต่เราอ่ะไม่เคยทำสวนก็ดูทุกวันทุกวันทุกวันเพราะเราชอบการเกษตรก็ดูไปดูไปแล้วเราก็จำคนนู้นคนนี้คนนั้นสวนข้าวหมั่งสวนยางหมั่งสวนส้มสวนสารพัดนั่นแหละผลิตภัณฑ์เพียวเขาใช้ได้ทุกอย่างนี่นะเอ๊ะบ้านเรามันก็เป็นสวนมังคุดด้วยเฮ้ยสวนลองกองไว้เฮ้ยมันน่าจะเอามาใช้ได้สวนยางบ้านเราก็มี
อืม อืม
อืม
สักวันหนึ่งอ่ะถ้าเราลาออกจากงานแล้วเรามาทำกิจการของตัวเองอ่ะเราทำสวนเองอ่ะเราจะเอามาใช้เริ่มแรกเราก็สั่งเพียวหนึ่งเพียวสองมาใช้ก่อนเขาบอกว่ามันรัดดีมัน
เออ
อืม
เออ
แตกดีเว้ยเฮ้ยสามวันที่ให้เห็นผลแน่ๆมันจะเปลี่ยนไปเวลาเราพ่นอ่ะเนี่ยยังธรรมดาที่มันยิกยิกงองอเหี่ยวเหี่ยวโซมๆอ่ะเราพ่นปุ๊บอ่ะเช้ามาดูอีจาก
ใช้ครั้งแรก อืม
เป็นยังไงบ้าง
ที่ว่ามันหงอยหงอยไอ้เรื่องแดดเรื่อง
อ๋อ
อาอะฮะ
ฝนอ่ะ มันฟื้นคืนมามันฟูมันใบมันด
โอ้โหี
อ่ะ
อืม
มันสุดยอดจริงๆ เริ่มแรกเราก็ปลูกเสาวรสเพราะเราเป็นคนชอบกินเสาวรสปกติเราก็จะไปซื้อตามห้างใช่ปะเราชอบอะไรเราก็ซื้อซื้อ เราเป็นคนฉลาดเนาะ
ครับ
ซื้อมากิโลนึงครึ่งกิโล
อือฮึ
เราก็เอาเม็ดมา
อ้าว เหรอ?
อ๋อ
บ่เพาะเอง
เอามาเพาะเอง
นี่
แล้วเราก็สั่งเพียวมาแล้วเราก็แช
สุดยอด อา
เทคนิค่
มันไปแช่เมล็ด
อืม
อ๋อแช่
พันธุ์ไป
ครับ
เมล็ด
เราก็เพาะเฮ้ย มันสามวันมันปุ้มปุ้มมันงอกมันงอกเฮ้ย แม่งของเขาดีจริงเว้ย
ตอนแรกเชื่อไหมว่าเพียวจะได้ผลจริง
แม่พี่คนแรกที่ว่าพี่ลูกหาอะไรนักหนาแกกล้าไปมอกูหลากสายพ่นยาแกกะ
เออ
พี่บอกเออเดี๋ยวก็รู้ไม่ยอมรับ
ไม่ยอม
เขาไม่ยอมรับ
บอกว่ากูเรียนเกษตรมาไม่จบอะไม่รู้จักจบอะเขาว่างี้
อืม
อ๋อ
มันจะยาหาอะไรมันจะดีนั่นนั่น เตียเขาไม่เท่าไหร่แต่แม่แรงตอนแรกเขาฉีดตีสี่ตีห้าเขามาแล้ว
โอ้
ฉีดเคมีของเขาเนี่ย
อืม
เออเวลาเขาพ่นเขาเอาตัวนู่นตัวนี้มาผสมกัน
ผสมกัน
เออไอ้ไหลนะก็ไม่รู้เขาเอามาพ่นผสมผสมเวลาเวลาเขาผสมจะพ่นทิ้งอ่ะมันก็สามตัวสี่ตัว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเพียวอ่ะมันก็ตัวเดียว เราก็ เห็นเขาอายุมากเนาะ
ครับ
ค่ะ
เราบอกว่าเออแม่ เนี่ยหนูใช้ของเพียวเนี่ยมันเป็นเกษตรอินทรีย์ใช้เพียวเราต้องปิดละเราไปบายบือกินข้าวกินน้ำเราเพลินเราไปเราไม่ใช่พูดแต่ปากเราต้องทำให้เขาดูเขาก็เริ่มเชื่อเขาบอกว่ามึงมึงสั่งเพียวมายังเขาเห็นใบมะกรูดเขาไปเห็นสวนดาวเรืองพี่เขาไปเห็น
อือฮึ อา
อืม
ของที่พี่ปลูกไว้แล้วพี่พ่น
คือยัง
หกเดือนพี่จากยายาแบบเนี้ยพี่พี่สามารถทำขึ้นมาให้มันเป็นสวนได้
ครับ อืม
จากยาเดี๋ยวไปดูนี่พอมันมีลูกมาเนาะนี่จะบอกจะเล่าให้ฟัง มันเป็นข้อข้อผลเคมีเนาะตอนมันออกดอกอ่ะแล้วตอนนั้นมันร่วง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 มันร่วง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 แล้วมันก็ออกออกลูกออกอะไรมาพี่ก็เลยบอกว่าแม่
ครับ
ผลเพียวพี่มันจะได้สุกเร็วๆจะได้เงินต้นต้นปีก็เขาแล้วก็บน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 กูได้ราคาถูกได้ราคาถูก
อืม เออ
ก็ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงปรับปรุงรู้จักเปิดใจมั่งบอกเขาแบบนี้ เรากินเราก็สุขภาพเราก็ไม่ดีมัน
เคมีเข้าไป
มันตกค้างอยู่
ไม่หมดหรอก
อืม
ถึงจะไปแช่ด่างทับทงทับทิมมันก็ไม่หมดอะเวลาเราไปซื้อตามตลาดตามอะไรที่เราไม่ได้ปลูกเองอะนี่แหละมาใช้เพียวนี่แหละดีกองใหญ่ๆวางเอาไว้ กองเล็กๆจัดไปไม่ต้องขนใส่ใส่ซาเล้งใส่รถเข็นไม่ได้ก็ใส่กระเป๋าไปก็ได้
สนับสนุนโดย เพียว สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
ใช้เพียวแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่าครับ
ไม่แพง ตาย เป็นปีอ่ะเอาไปพ่นยางเนี่ยโอ้โหออกโคตรดีอ่ะของเขาดีมันประหยัดมันใช้ดีจริงๆลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตตามนโยบายที่เขาบอกมานั่นแหละมันจัมโบ้มันสวยมันใหญ่แล้ว
ประหยัดนะ ประ อืม ใหญ่
น้ำหนักดี
มันออกต้นปีมันไม่แพงแล้วมันมีต้องไปใช้หลายตัว
อืม
ก็มันมีของมันอีผสมผสมของเขาทีเดียวจบทุกปัญหาแล้วเราจะต้องไปบ้าบอเอาอะไร
โอ้โ
โอ้
อีก
ฮ
โฮ
มันสุขภาพดีต้นไม้ดีเราก็สุขภาพดีด้วยเพราะเวลาเราผลลมต้องปิดจมูก
ค่ะ
หน้าฝนเนี่ยมันจะมีพวกเชื้อลงเชื้อราเก็บเสร็จจัดการเลยเพี้ยแป้งมันจะเยอะเวลาหน้าฝนน่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเรารู้หลักรู้วิธีอ่ะอินทรีย์ชัวร์เพียว เวลาเราใช้เพียวไปอ่ะมันจะมันจะออกก่อนเขาอย่าง
ครับ
อ๋อ
อีเข้าหรือยงหรือยายต้นอีอีเม็ดจี๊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 ดของเราเริ่มออกสายเลือดแล้วแล้วก็รสชาติมันหอม
อืม ครับ
อ๋อ
แล้วมันไม่มีสารเคมีกินแล้วมันสบายใจพี่จะเอาไปขายตลาดนัดเนี่ยแย่งกันซื้อพวกไอ้ที่มันทำกับข้าวอ่ะ
อืม อืม
แม่ค้ามันจุดประกายจากท่านในหลวงรอเก้าของเราใช้ในเชิงของเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีพวก
เออ ถูก
อ๋อ
ยาพวกอะไรก็อย่าไปฉีดมัน
ค่ะ
อืม
เราก็ถอนถอนมาแล้วก็ใส่โคนไปมันก็เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
ครับ
หรือว่าเราถากมาเราก็กองไว้เนี่ยเหมือนที่พี่ทำไว้
ต่อ
อืม
อะหรือว่าเป็นพวกเศษอาหารของเราที่เรากินประจำวันในครอบครัวของเราอะก็จัดการบริหารด้วยการใส่ถังเอาไว้แล้วเราก็เอามาใส่ต้นไม้เรา
อืม
มันก็ลดในเรื่องของปุ๋ยไปได้เยอะ
ใช้เพียวแล้วมันดียังไงครับ
สมมติว่าเราไปในสวนใช่ไหมเราเป็นซองมาเราหยิบใส่เป๋าเราไป
ครับ
เราเดินไปเพลินของเราเป็นสารอินทรีย์ที่ไม่ใช่เคมีเราปลอดภัยสบายใจเราไปซื้อหนุนซื้อนี่ซื้อนั่น
โอ้โฮ หลายอย่าง
หลายหลายหมื่น
ครับ
มันก็ลงทุนแค่หลักพัน
ครับ
ค่ะ
มันก็ได้เห็นผลผลิตได้กำไรเยอะทำให้มันผิวเกลี้ยง
อืม
ผิวสวย
อืม
อืม
ลดต้นทุน
โอ้โฮ
เพียวไง ทุกตัวเนี่ยอันดับแรกกับหนึ่งสองคล้อง
ครับ
ค่ะ
คู่กันมานานที่
ค่ะ
อืม
เราใช้อันดับแรกที่เราใช้คือเพราะว่ามันมันแตกใบแตกอะไรดี
ครับ
ค่ะ
เริ่มแรกของเราที่เราใช้ก็คือหนึ่งสอง
อืม
อืม
แล้วก็ตามมาโดยเพียวผงกับเพียวเอ็ก
ครับ
แล้วก็มาหลังๆก็มาเพิ่มเพิ่มแบบเพียวพาวเวอร์เพียวอะไรๆที่เขามาเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
ครับ
ก็เราใช้เราเห็นเองหนึ่งที่เราประทับใจอ่ะมันไม่ต้องเสียเวลาเยอะ
เลย ครับ
ค่ะ
สองสุขภาพเราดี
ครับ
สามผลผลิตเราได้เงินมาก
ครับ
ค่ะ
ผลผลิตเราลงทุนน้อยแล้วเราได้เงินเยอะ
อ
อืม
แบบนี้เราชอบเปล่าเราชอบนะ
ืม
อืม
แล้วเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย
ครับ
ลงทุนน้อยแต่ได้ตังค์มากเอา
จะได้ มา
อ
เปล่า
อ้าว
า
สุขภาพก็ดีด้วย
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ